สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับ อร่อยล้ำเส้นอ่าวันนี้ครับรายการอร่อยล้ำเส้นครับจะพาคุณผู้ชมไป เข้าไปรับประทานอาหารกันที่ร้าน Arno's นะครับผมสาขาไวเลสนะครับเป็นถนนวิทยุนะครับซึ่งอยู่กับอาคารสินธร นะครับ เป็นของคุณ ปุ๊กนะครับสุปนิจใจวัฒน์นะครับผม เพื่อนของคุณเศรษฐาทวีสินเจ้าของนะครับ เหมือนมีคนจะเข้ามานะครับเชิญเข้าไปก่อนเลยครับผม นี่ครับร้านจะเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มนะครับขอบคุณครับก็เลยครับด้านบนก็มีเนาะ <laughs> Arno's ไวเลส นะ แล้วก็ มี ไอศกรีม Häagen-Dazs ด้วย นะครับ ด้านบนเปิดแล้วเนาะอ่ะเข้าไปดูด้านบนนิดนึงครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะตามเข้าไปเลยครับ แต่ผมยีข้างล่างนะ <laughs> แต่ขอไปดูข้างบนนิดนึงอ่าดูลาดเรา นี่ครับข้างบนนี่โหโต๊ะให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยเนาะ นะครับ บอกได้เลยว่ามีให้เลือกเยอะมากๆนะครับรวมถึงนี่ครับ โอ้โหรูปเนื้อสเต็ก นะครับโอ้โหนี่ นะ รูปลุง นะครับอันนี้ก็เนื้อ นะครับ โอ้โหบอกเลยว่าเยอะมากๆอันนี้นี่ โอ้มีคนจองแล้วด้วยนะดี reserve เห็นไหม อ่า reserve จองแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างเหมือนเดิม <laughs> อันนี้อันนี้ไม่น่าใช่อันนี้น่าจะเป็นนี่อ่ะโอเคครับ มีไอศกรีม Häagen-Dazs ด้วยนะครับเดี๋ยวดูว่าวันนี้มีรสอะไรให้เลือกบ้างนะครับ นะ Häagen-Dazs วันนี้มีรสวานิลา นะครับ caramel biscuit and cream นะครับ macadamia nut โอ้โหเป็น macadamia nut ด้วยนะครับแล้วก็ coffee นะครับก็คือกาแฟนั่นเองก็สตรอเบอรี่นะครับเนี่ยครับ แล้วก็ dark chocolate ganache and almond แล้วก็ Belgian chocolate มีหมดเจ็ดรสด้วยกันนะครับ แล้วด้านข้างนี้เขารณรงค์ไม่ให้ใช้หลอดใช่ไหม ก็ไม่สนกูใช้หลอด <laughs> มันสำคัญมันดื่มได้ไวกว่า นะอันนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าส่วนของวัว นะครับมีอะไรนะ rib เนี่ยเนี่ยรู้จักใช่ไหม rib อ่า ราว นะ bottom sirloin short loin โอ้ยดีเออ loin ใช่ไหมเออมีมี pork loin short loin ใช่ไหม sirloin โอ้ loin ไปหมดเลยแล้วก็ flank shank โอ้โห brisket ไปหมดเลยนะครับ โอ้โหมี chuck ด้วยอ่า โอเคแล้วนี่ก็เป็นรูปเนาะวาดน่ารักน่ารักน่าน่าจะเป็นทางเด็กมาวาด นี่ครับ <laughs> วาดได้แบวมากๆนะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเข้าไปที่โต๊ะอาหารกันนะครับว่าอ่า มีอะไรบ้างมาดูกัน เพราะว่าเราสั่งมาแล้ว โอ้โห ใหญ่มากๆ คุณผู้ชมครับ เป็นเบอร์เกอร์ไก่เทริยากิ นะครับ ใหญ่มากๆ นะ แต่ผมคงไม่กินให้ดู เอาแบบว่าเลือกมาเป็นอันนี้ละกัน แต่เฟรนช์ฟรายแต่พอได้ เฟรนช์ฟรายหยิบให้ดูได้เดี๋ยวแต่เพราะว่าอันนี้ใหญ่มาก มันต้องใช้สองมือเนาะ มือเดียวไม่ถนัด นะครับ อร่อย เฟรนช์ฟรายอร่อยมากๆ บอกเลย มาจุ่มซอสเขานะ โอ้โห บอกเลย อื้อหือ คือเขามีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับ ก็เลือกแบบไม่เผ็ดมา นี่ครับ fish and chip ครับ โอ้โห เมื่อกี้เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ไก่เทริยากิเนาะ อันนี้ fish and chip fish and chip นี่คือเฟรนช์ฟรายไม่เหมือนนะครับ ถ้าที่ได้มา หกสิบเก้า บาทนี่ จะไซส์หนา นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น fish and chip เฟรนช์ฟรายจะไซส์บางกว่า นะครับ อือหือ โอ้โห ต้องสั่งเลยนะ อร่อยมาก จริง fish and chip อร่อยมาก ปลาสดมากครับ อือหือ บอกได้เลยว่าเด็ดดวงมากๆ เนี่ยน้ำดื่ม Arno's น้ำแร่ธรรมชาติ Arno's อ่า นะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวขอตัวรับประทานก่อน เดี๋ยวเราจะมารีวิวเมนูทางร้านกันนะครับ ว่ามีเมนูอะไรบ้าง ตรงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ